สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ตงตงก็ <laughs> หนูขอให้พี่มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็คิดอะไรก็ขอให้สมหวังทุกๆอย่างนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆที่มอบความรักให้กับเบสมาตั้งแต่วันแรกที่เจอกันขอบคุณที่ชอบหนูตั้งแต่วันแรกที่เจอกันแล้วก็ดูแลหนูมาตลอดนะ ของขวัญที่หนูจะให้พี่ต่อไปนี้นะคะก็คือหนูทำเองทุกชิ้นก็แต่ละอย่างอ่ะมีความหมายหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นกำไลก็คือหนูอยากให้เก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่าเป็นของที่แบบเก็บไว้ให้กันได้อะไรเงี้ยก็อยากจะมอบให้ก็เลยทำกำไลคู่ให้แล้วก็กระเป๋าหนูเคยซื้อกระเป๋าให้พี่ครั้งหนึ่ง ไม่รู้พี่จำได้หรือเปล่าหนูก็เลยคิดว่าถ้าซื้อให้อีกสักใบหนึ่งให้มันเป็นเซตเดียวกันก็คงจะน่ารักดีก็เลยเลือกกระเป๋ากับกำไลให้ส่วนเค้กเนี่ยก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าวันเกิดพี่หนูจะทำเค้กให้เองเลย
เทลงไปครึ่งหนึ่งนะ
ทำไมเราถึงเป็นสี ฟ้าชมพู เพราะว่าชุดที่เบสเลือกนะคะเป็นชุดฟ้าชมพูตัวการ์ตูนอะ เพราะเบสชอบรูปนั้นเพราะว่าเบสสวย ไม่เกี่ยวอะไรทั้งนั้น ไม่ได้หวานอะไรหรอกเบสสวย จริงจังมากอะ ก็วันนี้ก็แอบมาทำแล้วก็ไม่รู้ว่าพี่จะชอบหรือเปล่าแล้วหนูก็ยังไม่ได้ชิมด้วยว่าอร่อยหรือเปล่าแต่ว่าหนูทำเองกับมือเลย แล้วก็โฟโต้บุ๊กก็คือ วันนี้นะคะเป็นวันที่เบสมาถ่ายละครนะคะซึ่งเบสมาถ่ายคนเดียวนะคะไม่มีพระเอกนะคะวันนี้เบสก็เลยเอา ของขวัญนะคะมาทำให้พี่ตรงที่กองถ่ายก็คือที่มาของโฟโต้บุ๊กเพราะว่าพี่ตรงเคยบอกว่าพี่ตรงชอบให้หนูเขียนข้อความบอกรักอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยทำโฟโต้บุ๊กให้ดีกว่าจะได้มีเรื่องราวเก็บเอาไว้ในสมุดเราก็เลิกกองแล้วนะคะทุกคน นี่ที่เบสทำไปได้ทั้งหมด <laughs> ตื้อ แล้วก็มาเพลงแค่คุณก็หนูตั้งใจทำเพลงแค่คุณให้พี่เลยเพราะว่าหนูไม่เคยร้องเพลงนี้มาก่อนเลยแต่ว่าหนูก็คิดว่าพี่น่าจะชอบหนูก็ตั้งใจร้องมากๆแล้วก็ไปแอบร้องมาด้วยเพลงแค่คุณหนูก็ร้องเองตัดคลิปเอง
อยากจะมีแค่คุณ คนเดียว
แล้วก็ป้ายก็ทำรูปเอง แล้วก็หนูขอบคุณพี่มากๆเลยที่อดทนกับเด็กดื้อคนนี้มาตลอด <laughs> แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรมากก็หนูรักพี่นะ แล้วก็อยู่กันแบบนี้ไปนานๆนะคะ ก็ปีหน้าก็อยากจะให้พี่เป็นคนให้ของขวัญหนูแล้วหนูก็จะเป็นคนให้ของขวัญพี่ต่อไปทุกปีตลอดไปเลยเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะ ปีนี้ก็ happy birthday หนูรักพี่นะ หนูเขิน บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย